อันซู ฟาตีบาดเจ็บเข่าจนต้องพักยาว สี่ เดือน กลายเป็นการบ้านของโรนัลด์ คูมัน ในการเลือกตัวทดแทนที่เหมาะสมที่สุดหลังจากนี้ อันซู ฟาตีอายุแต่หลัก สิบแปด ปีไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ทว่าเส้นทางอาชีพค้าแข้งของเขาสะดุดตั้งแต่อายุยังน้อย หลังบาดเจ็บหัวเข่าจนถึงขั้นผ่าตัดและจะต้องพักอย่างน้อย สี่ เดือน ฟาตีย้ายจากเซบีย่ามาพัฒนาฝีเท้าในศูนย์ฝึกลามาเซียตั้งแต่อายุ สิบ ขวบก่อนแจ้งเกิดตั้งแต่ช่วงซีซั่นที่ผ่านมา พร้อมสร้างสถิติมากมาย หลังการลงประเดิมสนามให้กับชุดใหญ่ในวัยเพียง สิบหก ปีกับอีก สองร้อยเก้าสิบแปด วัน กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ ที่ลงเล่นเกมแรก ตามหลังเฉพาะบีเซนต์มาร์ติเนส ที่ลงเล่นนัดแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีอายุน้อยกว่าเขาเพียง สิบแปด วันเท่านั้น ช่วงซีซั่นแรกของฟาตีกับบาร์เซโลนาเขาลงเล่นทุกรายการ สามสิบสาม เกม ยิงไป แปด ประตู นับเฉพาะบนเวทีลาลิก้า ยิง เจ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัด จากผลงานปีแรกของเด็กหนุ่มเชื้อสายกินีบิเซา กลายเป็นความหวังใหม่ของบาร์เซโลนา ที่มองว่าฟาตีมีโอกาสก้าวมาเป็นตัวแทนในอนาคตของลีโอเนล เมสซี่ ที่กำลังนับถอยหลังสู่การอำลาสังเวียน ฟาตีเริ่มต้นซีซั่นด้วยฟอร์มอันร้อนแรง เขาซัด ห้า ประตูจากการเล่น สิบ นัดทุกรายการ และไม่ใช่เรื่องยากในการทำลายสถิติ แปด ประตูในปีแรกที่เปิดตัวกับอาซูกราน่า บาร์เซโลนาเปลี่ยนเทรนเนอร์จากกิเกเซเตียน ที่ทำผลงานล้มเหลวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนดึงโรนัลด์คูมัน ซึ่งเคยเป็นฮีโร่ที่ทำประตูชัยดับซามโดเรียในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโรเปียนคัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นำแชมป์ยุโรปสมัยแรกมาสู่สโมสร ได้เข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ด้วยสัญญา สอง ปี การมาของคูมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในถิ่น Camp Nou บรรดาแข้งประสบการณ์สูงวัย ถูกปล่อยออกจากทีม ทั้งหลุยส์โซเรส อีวาราคิติต และอาร์ตูโรวีดาว ถูกทดแทนด้วยสายเลือดใหม่อย่างฟานกิสโกตินเตา หรือเปโดกอนซาเลส หรือเปรดี้ และคาดว่าฟาตีจะก้าวมามีบทบาทมากขึ้นด้วย ฟาตีลงเล่น เจ็ด เกมบนเวทีลาลิก้าซีซั่นนี้ และออกสตาร์ท หก เกมเขายังลงเล่นตัวจริง สองจากสาม เกมบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม จนกระทั่งมีข่าวร้ายจากเกมชนะเรอัลเบติส ห้าสอง หลังถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่ง เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างซ้าย บาร์เซโลนายืนยันในเวลาต่อมา ว่าการบาดเจ็บของฟาตี รุนแรงกว่าที่คาด มีการฉีกขาดของเอ็นเข่าซ้าย และจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดกับคุณหมอโดยด่วน โดยศัลยแพทย์ชื่อดังที่เคยลงมือผ่าตัดเป๊ปกวาเดโอลา ชาบี้เอร์นันเดส และอเนสอิเนสตามาก่อนหน้านี้คือ รามอนกูคาร์ด การผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยดี ก่อนที่บาร์เซโลนาจะยืนยันในเวลาต่อมาว่า อันซู ฟาตีจะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนาน สี่ เดือน ซึ่งนั่นกลายเป็นปัญหาสำหรับคูมันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเทรนเนอร์ชาวดัตช์จำเป็นจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คูมันยังมีทางเลือกพอสมควรกับขุมกำลังที่มีอยู่ในปัจจุบัน และเทรนเนอร์ชาวดัตช์ยังมีโอกาสเพิ่มทางเลือกมากขึ้น เมื่อตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการในเดือนมกรานี้ โดยเฉพาะกับเป้าหมายหลักอย่างเมมฟิสเดอปายกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของโอลิมปิกลียง เจ้าหนูฟาตีจะลงเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายของทีมอซูกราน่าในยุคของโรนัลคูมัน ทางเลือกแรกของเทรนเนอร์ชาวดัตช์คือ ส่งอุสมันเดมเบเล่แนวรุกฝรั่งเศสลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวทันที เดมเบเล่กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง หลังถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานมาตลอด ตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้โอกาสจากคูมัน ส่งลงเล่นทุกรายการ แปด เกม สตาร์ท ห้า นัดและทำ สาม ประตู ถ้าหากกองหน้าวัย ยี่สิบสาม รายนี้ รักษาเนื้อตัวดีไม่บาดเจ็บง่ายเหมือนที่ผ่านมา เขาน่าจะก้าวมามีบทบาทสำคัญกับทีมบาร์เซโลนาอย่างที่ใครหลายคนคาดหวังอีกครั้ง อีกทางเลือกของเทรนเนอร์ชาวดัตช์คือ เปโดร กอนซาเลส โลเปส แข้งหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีที่เล่นได้ทั้งสองเท้า และเจ้าหนูรายนี้ยังแสดงให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลว่าเขาสามารถเล่นกับยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาได้เช่นกัน คูมันเลือกใช้งานเจ้าหนูเปรดี้หลากหลายตำแหน่งทั้งแนวรุกฝั่งขวาหรือตำแหน่งหมายเลขสิบ แม้ว่าแข้งวัย สิบเจ็ด ยังขาดความคงเส้นคงวา